พบกับพวกเรา3คน3ประสานในรายการฮวง
ฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ย
จุ้ยเที่ยง
เที่ยงวัน
เที่ยงวัน
วัน สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ สวัสดี
วันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์ภาค ภาษาใบ้ มาด้วยวันนี้
เริ่มกันที่ เรื่องที่ไม่ได้คุยกันมานานมาก แล้วก็ยังเจอ
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเราต้องบอกนิดนึงว่าคือรายการเราออกทุกวันมันอาจจะเป็นไปได้ว่าลูกศิษย์
อืม
พลาดที่จะไม่ได้ดูตอนนั้นไปเราก็มาย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งนั่นคือ
โอ้โห
เราเคยพูดแล้ว
อุ้ยนานนะนานนานนาน
นานมากแล้วแต่เราเพิ่งไปพบ
ไปเจออีกแล้วเหรอพี่
เคสนี้เมื่อวาน
เออ โอเค
บ้านลูกศิษย์ที่ทำสังฆภัณฑ์
อ๋อเออใช่
เขาติดไว้ แต่งยกมือคือเขาติดไว้อะเหนือการนั่งสูง มากกว่าศีรษะระดับศีรษะ
อืม
แล้วโดยที่เขาเข้าใจว่าน่าจะเป็นภูเขาเนาะลุงเนาะ
ใช่
อ่ะแล้วมันผิดยังไงอ่ะทุกคนดูนะคะอันนี้คือ
กำแพงเมืองจีน
กำแพงเมืองจีนอ้าวแล้วยังไงมันก็มีภูเขา
อ่า พี่นัท
อ่าฮะลุง
พี่นัทติดยังไง
เราเคยพูดแล้วครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่
ถ้าเป็นภูเขาโดยธรรมชาติ มีภูเขาอยู่ ถือว่าใช้ได้ยกเว้นภูเขาที่แบบเขาเรียกอะไรนะมีหิมะปกคลุม
ครับ ครับ
อันนั้นก็เป็นข้อที่เราต้องระวัดระวังไม่ให้มีภาพภูเขาที่มีหิมะปกคลุมเนี่ย มาประดับไว้ในบ้านของเรา
เพราะ
เพราะว่าหิมะมันคือตัวแทนของธาตุน้ำอย่างหนึ่ง เพราะนั้นพอมีตัวแทนธาตุน้ำก็หมายความว่า ภูเขาถ้าคุณติดภาพสูงไงก็คือ
น้ำในหัว
น้ำเหนือหัว
มันมีน้ำเหนือหัวเกิดขึ้นโดยปริยายไป
อืม อือฮะ
อีกลักษณะหนึ่งก็คือ ทุกคนจะเห็นว่า ภูเขา ที่เป็นที่ตั้งของกำแพงเมืองจีน
อืม
นะฮะ ในขณะเดียวกันเนี่ยเนื่องจากกำแพงเมืองจีนเนี่ยเขาถือว่าเป็น สิ่งมหัศจรรย์ของโลก ที่เรียกว่าคุณออกไปนอกโลกก็ยังมองเห็น
อ๋อใช่ เวลาที่ออกไปแล้ว
จริงเหรอพี่
ก็จะเห็น
ใช่มันจะเป็นคือพอ
โอ้
แบบคุณสูงขึ้นไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเห็นเด่นชัด
สมมุติว่าถ้าคุณมองมาแล้วคุณเห็นฟากในฟากที่ตอนนั้นประเทศจีน
ครับ
ออกมาในให้คุณเห็นในช่วง องศานั้นทิศนั้นปุ๊บคุณก็จะเห็นอยากให้เปิดดูโลกอันนี้มากเลยอะลุงเล่าต่อ
อืมอืม โอ้โห อ่า
ใช่เดี๋ยวหารูปให้
เสร็จแล้วมันกลายเป็นภูเขาที่เหมือนกับว่ามีลักษณะว่า มี เขาเรียกอะไรนะเส้นทางคดเคี้ยวแบบ
เลี้ยวรถ
ไปมาอย่างเงี้ย
อือฮึ
มันก็เลยเหมือนกับเป็นลักษณะเหมือนแบบเป็นเส้นทางแบบงูเลื้อย
ครับ
นึกออกไหมเป็นเส้นทางที่แบบงูเลื้อยอยู่บนภูเขาอย่างเงี้ย
อืม อ่า
อืม
อันนี้มันทำให้เขาเรียกว่า เกิดเขาเรียกว่ากระแสพลัง นึกออกไหม คือภูเขาเขาเองมีภูเขาเองเขามีกระแสพลังของเขาเองโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม
แต่พอมีแบบเป็น กำแพงแนวกำแพงเมืองจีนขึ้นมาเหมือนกับว่าเราไปฟิก กระแสพลังไว้
อืม
ว่ามันต้องเป็นไปตามเส้นทางทางกำแพงอะไรอย่างเงี้ยออกไปออกไปออกไป มันก็เลยไม่ได้มีเขาเรียกพลังอย่างเป็นธรรมชาติอย่างแท้จริง อันนี้มันก็เลย ถือว่า เกิดเป็นภาวะพิฆาตมากกว่าภาวะที่เป็นมงคล นึกออกไหม มันก็เลยเกิดเป็นภาวะพิฆาตมากกว่าภาวะความเป็นมงคลเมื่อเราเอาภาพที่แบบมีกำแพงเมืองจีนเนี่ยมาประดับภายในบ้านเรา
อืม
มันสู้ที่แบบเป็นภาพภูเขาแบบภูเขาแท้ๆ ตามธรรมชาติไม่ได้
อืม
นั่นแหละมันก็เลยเป็นข้อต้องห้ามไป
กลายเป็นหินแทน
กลายเป็นหญิงแทนไป
เพราะท่านอาจารย์ก็บอกว่ามันมีลักษณะเหมือนงู
ใช่ไงเป็นงูเลื้อยไงที่บอก
อืม
มันอ้าวแล้วงูเเลยไม่ดีเหรอคะ
ก็ดีอะพี่
ก็โดยปกติไงว่าถ้า
เออ โห
คือในทางฮวงจุ้ยมันมีข้อห้ามแบบที่มันแตกต่างกันตามลักษณะของวิชานึกออกไหม
อืม
อ่า
ว่าถ้าเกิดบางอย่างงูอาจจะเป็นมงคล ถ้าเป็นของที่แบบเป็นอาถรรพ์วิชาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อืม
อืม
แต่พองูในทางฮวงจุ้ยบางอย่างเนี่ยเมื่อมาอยู่ในธรรมชาติลักษณะเป็นเนี่ย มันเป็นข้อต้องห้ามทางฮวงจุ้ยไงอย่างที่
อืม
อืม
บอกไงว่า คือ ภูเขาก็มีพลังภูเขาเองแต่ภูเขาเขาเรียกเป็นมังกร
ครับ อ่า
นึกออกไหมแต่มันไม่ใช่มีพลังของงูมา
อ๋อ นี่งูไปเลี้ยทับมังกรอีกทีหนึ่งกลายเป็นว่ามังกรโดนข่ม
เก่งมากคุณแตง
มันไม่ใช่เป็นพลังของมังกรอย่างแท้จริงไง
อ่
นึกออกไหม
คือ
า
แล้วที่สำคัญ มันเหมือนภูเขามันถูกทำลาย
ใช่ คือมีงูตัวยักษ์ไปพาดผ่านแบบ
อ่า
นึกออกไหมอย่างที่บอกไงว่า
ทำลายภูเขาทั้งหมด
แม้แต่คุณไปอยู่นอกโลกยังมองเห็นได้อะ
อืม
อืม
มันทำให้แบบพลังของภูเขามันพลังมังกรภูเขามันเสียหายอะ
อ่าโอเค
เรียกเลยว่าพลังมังกรภูเขากันแล้วกัน
โอเค อ่าอ่า
มันเสียหายไป
จ้ะ
อืม
เพราะนั้นก็เลยเป็นข้อต้องห้ามที่ว่า เมื่อต้องการมีความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆเรื่องที่ไม่ใช่เกี่ยวเรื่องเงินเนี่ย ก็อย่ามีภาพที่แบบมีภูเขาและมีกำแพงเมืองจีนประดับอยู่
อืม
โดยเฉพาะเป็นแนวยาวๆเงี้ยไม่ได้
ครับ
อืม
ครับ
วิธีการก็คือเอาลงนะคะ
เอาลงเปลี่ยนรูปใหม่เป็นรูปภูเขาอย่างแท้จริงไป
อ่า
โอ้ยมันมี
ก็จะช่วยได้
บางคนบอกว่าเนี่ยมันมีมาแล้วแล้วบางทีคือได้รูปนี้มาแล้วมันมีมูลค่า
ค่ะ
มันมีวิธีการไหมคะถ้าอย่างนั้นพี่สีมาเลย
ค่ะ ค่ะ
สีบอกว่างูใช่ไหมได้เดี๋ยวผมไปติดที่
ชิดงู
SE สักถูกต้องคุณช่างรู้ใจพี่สี ไปติดที่งูเลย
<laughs> คุณเป็นเพื่อนคุณสีใช่ไหม
คุณเป็นเพื่อนคุณสีคุณบอกมาเดี๋ยวนี้
อ่า อ่า
อ่ะคุณตอบพี่สีหน่อย
ต้องตอบเลยอ่ะ
ไม่ต้องติด เพราะว่าอย่าลืมนะ SE 3มันอยู่ใกล้ๆกับ SE 1ฉะนั้นยังไงซะมันก็ใหญ่อย่างที่บอก
จ้า
มันชัดเจน
ไอ้มันกำแพงจีนเนี่ยมันทำลายพลังมังกร
ภูเขามังกรไป
ฉะนั้นไปตั้งที่ทิศงูอ่ะ
มังกรภูเขา
มันอยู่ใน SE เหมือนกันซึ่งตรงกับไอ้มังกรก็อยู่ใน SE
อืม
ซึ่งไม่ควร นะครับจะตั้งงูไปตั้งงูรูปอื่นดีกว่า
อืม
งูมันกองเงินกองทองแทน่
ใช ใช่ที่เป็นเคล็ดถูกต้องดีกว่าครับ
ราศีแทน
ก็บางอย่างก็อย่าเสียดาย
จะได้ประโยชน์มากกว่า
บางอย่างอย่าเสียดาย
คือถ้าบอกว่าเสียดาย
อืม
ผมแนะนำว่าเก็บ ให้เรียบร้อยเก็บในเซฟเก็บในอะไรก็ได้ที่มันเรารู้ว่ามันแพงอ่ะ
เออ
เก็บไว้
แล้ว
แล้ว พิพิธภัณฑ์คุณก็ได้อ่ะคือเอามาใช้ในปัจจุบัน
ไปมอบให้พิพิธภัณฑ์
ในบ้านเราไม่ได้ ไม่หรือไม่บางคนเก็บไปแกลเลอรี่ไง
อ๋อเป็นเจ้าที่ส่วนตัว
คือบางคนอยากจะโชว์แต่ตอนนี้มันโชว์ไม่ได้แล้วคุณก็ต้องเก็บ
หาพื้นที่
อืม
ใช่หาพื้นที่เก็บไป
แสดง พื้นที่แสดง
อืมอืม
แต
เฉพาะไป่
เอามาประดับบ้านถ้าที่เราอยู่ไม่ได้ไม่
ก็ไม่ควร
ค่ะ
ควรครับไม่ควร
แค่นั้นเอง
อ่า ก็เป็นอันเข้าใจกันตามนี้เนาะคือฮวงจุ้ยเนี่ยอย่างที่บอก จะเอาอย่างถูกใจ หรือจะเอาอย่างถูกต้องฮวงจุ้ยมีแค่ถูกกับผิดเท่านั้น
อืม
เออ มา
ต่อ
มา
ต่อกันเรื่อยเรื่องของขลังของอาจารย์หมาใช่ไหม
ได้ของฝังก็ได้
มา
เอาชุดนั้นเลยก็ได้
เอาชุด
ชุดเขาเรียกว่าชุดทำงาน ชุดบนโต๊ะทำงาน
อันนี้ก่อนก็ได้อ่ะ
เป็นชุดบนโต๊ะทำงาน
อ๋อ
คือเวลาคุณมีโต๊ะทำงานเนี่ยคุณจะต้องการเพิ่มความก็เรียกอะไรนะ
ทำมือทำมือ
ความเข้มแข็ง
อืม
ในการทำงาน มีโอกาสมากกว่าคนอื่น
อืม
นะแล้วก็มีพลังฮวงจุ้ยที่แข็งแกร่งมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการของการเลื่อนตำแหน่งการได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชู การ มีบริวารที่ดี
ครับ
นะอย่างเงี้ย เราก็มีเคล็ดอยู่ชุดหนึ่ง ให้ตั้งบนโต๊ะทำงาน เคล็ดนั้นจะประกอบด้วยเคล็ดอยู่4ชนิดด้วยกัน ก็คือ1มังกรสัตตโลหะ1ตัว
อ่ะ
อืม
ก็คืออันนี้มังกรแบบนี้ที่ถือแก้วลูกแก้ว
ช้างสัตตโลหะ
ค่ะ
อีก1 ตัว
เรื่อง
แล้วก็มีผีซิ่วอีก1ตัว แล้วก็จะมีแพะหยาง
บอก
แล้วก็มีแพะหยางอีก1ตัว
เออ
คราวนี้การจัดเรียงเนี่ยมันจะมีความสำคัญเพราะว่า มังกร ช้างผีซิ่วเนี่ยจะต้องหันหาถนน
ที่มาของพลังบ้านคุณโอเค
หน้าอาคาร นึกออกไหม
อ่า
มังกรช้าง
เมื่อคุณจะอยู่ออฟฟิศ
ครับ
อืม
อยู่บ้าน
อ่าฮะ
ถ้าคุณทำเคสเนี้ย3สิ่งเนี้ย ต้องหันหา ถนน หน้าอาคาร โดยมีข้อแม้ว่ามังกรสัตตโลหะก็ต้องอยู่ฝั่งมังกร
อืม
อืม
เพราะว่ามันมีสัญลักษณ์มังกรอยู่แล้วไง
ครับ
ก็อยู่ซ้ายมือสุด
คุณจะบอกว่าเอามังกรไปอยู่ตรงอื่นได้ไหมไม่ได้
อ่าอยู่
มังกรก็ต้องอยู่ฝั่งมังกรเพราะท่านจะได้มีกำลังแข็งแกร่ง
ค่ะ อือฮึ
ครับ
อีกสิ่งหนึ่งก็คือแพะหยาง อันนี้จะแตกต่างชาวบ้านแพะหยางเนี่ยจะต้องหันเข้าหาคนนั่ง
หาตัวคุณ
อืม
คุณนั่งกลางโต๊ะเนี่ยคุณก็ตั้งแพะหยางให้หันเข้าหาคุณ
อ่า อืม
อืม
นะส่วนการจัดเรียงเรียงมังกรผีซิ่วช้างไปก็แพะหยาง อย่างเงี้ยได้
อ่า
ให้มังกรอยู่ฝั่งมังกรให้ชัดเจนมากที่สุดแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็แพะหยางหันเข้าหาตัวเอง
อืม
ไอ้ที่เหลือจะสลับกันไงก็ได้
ไม่มีปัญหา
แต่แค่เน้นว่าให้แพ้หยางหันเข้าหาตัวคุณ
ใช่ อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งเคล็ดบนโต๊ะทำงานเท่านั้นจริงๆมีอีกหลายเคล็ด
ค่ะ
คืออันนี้มันทำได้ทุกโต๊ะทำงาน
อืม
ทำได้ทุกโต๊ะทำงาน
ค่ะ
ไม่ได้มองว่าที่ไหน
ใช่
อืมอืม
อ่า
ไม่เน้น
อืม
อ่า
อ่า
นะอันนี้ก็คือฝากว่าเผื่อบางท่านที่บอก บางทีทำเคล็ดที่บ้านก็ไม่ได้เพราะอยู่กงสี
เออ ครับ
อืม
แต่อยากทำฮวงจุ้ยทำยังไง
บนโต๊ะทำงาน
เรามีโต๊ะของส่วนตัวของเราเอง
ครับ
ใช้โต๊ะเราเนี่ยทำฮวงจุ้ยได้เลย
ครับ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นในวิชาฮวงจุ้ยท่านอาจารย์เนี่ยเราสามารถทำเคล็ดได้หลากหลายสถานที่ คุณไม่ต้องกังวลขอให้คุณบอกมาว่าจะทำตรงไหนแค่นี้
ครับ
อืมค่ะ
นะโอเค
เออ
อ่าแล้วจากรูปที่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะจะพบว่าเป็นเคล็ดจากห้องเคล็ดอาจารย์มาเราเน้นว่าท่านอาจารย์ประจุพลังไว้ให้แล้ว
ครับ เดี๋ยวรู้ ใช่ ติดต่อไป ครับ
ครับ
เบิกเนตรไว้ให้แล้วว่าอย่างนี้แล้วกันไม่ใช่ว่าเอ้ยเอาอันนี้ไปแล้วไปหา
ครับ
อืม
ที่ไหนก็ไม่รู้ซึ่งมันยังไม่ไขควงคือมันไม่มีพลังเดี๋ยวจะเสียตังค์เปล่านะคะ
ใช่
ครับ
ติดต่อมาที่ห้องเคล็ดอาจารย์หมาแล้วกัน
ครับผม
ครับ
ค่ะตอนนี้ก็มาปิดท้ายใช่ไหมคะ
เนี่ยถูกใจ
ถูกใจอันนี้ต้องพูดนิดนึง
ถูกใจจริงๆเออ
ถูกใจจริงๆนะคะเพราะว่าเขารายงานเราตลอดเลยเป็นบ้านของลูกศิษย์รายหนึ่งค่ะโอ้โหเป็นวิดีโอด้วยอะ
เนี่ย เป็นวีโอมา
เป็นไงคุณแตง
ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเขารายงานว่าใกล้จะเสร็จดีแล้ว ก็เหลือไม่กี่อย่างก็รอท่านอาจารย์ไปตรวจเขาที่แถว
อืม
ตะวัน
จันทบุรี
จันทบุรี
จันทบุรีจันทบุรีนะครับ
อืม
ซึ่งเขาก็ส่งมาเป็นระยะระยะเลยแหละครับพยายามรีบให้ทำให้เสร็จโดยเร็วที่สุด
ภายในยุคไป
ครับ
ภายในปีนี้
ใช่ใช่
เขาอยากให้เสร็จในปีนี้
ซึ่งเขาเร็วจริง
เพราะว่าเขาต้องทำทุกอย่างให้ได้ทันในยุคแปด
ๆใช่
ทั้งพลังคนพลังฟ้าพลังดิน
ครับ
อืม
อืม
เร็วมากค่ะ
นะ
ก็เป็นหนึ่งความตั้งใจ
นี่เห็นไหม
สวยสวย
เป็นหนึ่งความตั้งใจ
อืม
และการเชิญไปตรวจการสร้างบ้านพวกนี้เขาเชิญก่อนโดยการไปดูที่ดินก่อนเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ไอ้สภาพที่คุณเห็นเนี่ยเรียบๆโล่งๆเนี่ยเมื่อก่อนไม่ใช่
ใช่
เมื่อก่อนเป็นเหมือนกับเป็นป่าที่ม
เป็นป่า
ี
ตอนแรกเป็นป่ายาง
ต้น
เป็นป่าหมดเลย
ค่ะค่ะ
ตอนแรกยังไม่ฟันป่ายางทิ้งเลยนะ
เออมีแต่เป็นป่าหมดเลย
อืม อืม
พอฟันเสร็จ
อ่า
โล่งๆอันนี้เกิดปัญหาใหม่
โล่ง
ค่ะ
เกิดลม
ๆอืม
อืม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 
อาจารย์ก็ให้แก้
ค่ะ
แล้วก็ให้สร้างก็ได้อาจารย์ก็ยอมแก้ซึ่งเขาทำหมดตามที่อาจารย์บอก
แต่มันก็แปลกนะพอคุณเขาไปทำพื้นที่เนี่ย
อืม
เจริญเฉยเลย
ไอ้พื้นที่ข้างๆก็มาทำด้วย
ตั้งห้าก็มาทำด้วยมาสร้างนู่นสร้างนี่คือตอนแรกไม่มีคนเลยตอนนั้น
เออ มา ปรับหน้าดินเอยมาขุดบ่อน้ำเอย
พยายามมาอยู่ใกล้ๆเขาอ่ะ
อืม
เออเป็นเรื่องที่แปลกมากอะนะเราก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรว่าอยู่ๆไปเมื่อก่อนไม่เหมือนป่าเหมือนกันเนี่ย
ครับ
แต่พอเขาเริ่มสร้างพื้นที่ปรับพื้นที่ก็มีคนข้างๆเนี่ยเริ่มทำตามเขาแล้ว
ก็ดีจะไม่เหงา
คือมันก็มีผลดีทั้งผลดีและผลเสียก่อนคือถ้าผลดีเนี่ยทำให้บริเวณที่บริเวณเนี้ยเกิดมีความเป็นหยางมีการ
<laughs> ไม่โดดเดี่ยว
ใช่
ใช่
พัฒนา
ไม่โดดเดี่ยว
ใช่
เออแต่ถ้าเกิดว่าถ้ามีผลเสียคือถ้าเกิด
ชัยภูมิมันเปลี่ยนใช่
เพื่อนข้างๆสมมุติว่ามาทำให้เสียหายคุณเออแต่อันนี้โชคดีเขาเป็นคนที่โชคดีเพราะว่าเขาเหมือนเจรจา
เรื่องชัยภูมิขึ้นมา
ได้
กับ
คุยกัน
เพื่อนบ้านได้ว่าถ้าจะมาสร้างเนี่ยเป็นประมาณนี้ประมาณนี้อ่า
ขอขยับหน่อยอะไรประมาณนี้เออ
ก็ยังดีที่ยังคุยได้
ค่ะ
นะครับครับ
อ่า ปิดท้ายกันด้วยเรื่องฮวงจุ้ยในใจแห่งเต๋าหมวกดำฮวงจุ้ยของอาจารย์มา
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องโต๊ะทำงานไปแล้วใช่ไหมเรื่องการปกครอง
ใช่ครับ เป็นยังไงคะ
จะปกครองคนได้ ต้องยึดหลัก ชั่วต้องติ และดีต้องชม
อืม
คุณออกเสียงแบบดังมากเออคุณออกเสียงเออ
ชั่ว ต้องติ ดีต้องชม
เออคุณออกเสียงแบบมีเวอร์ชั่น
อืมเขา
คือมันเป็น
อยู่
มันเป็นบุญ
คือผมมาพูดง่ายพี่
อ่า
ผมมาพูดง่ายผมยอมรับ
อ่า
แต่ผมว่าเจอเหตุการณ์จริงๆน้ำท่วมปาก
ทำไม่ได้ น้ำท่วมทุ่ง
หรือยังไงพอเวลาคุณโดนติบางทีเราโดนติ
เราไม่ยอมรับอ่ะ
เออ
เราไม่ยอมรับบางทีเราไม่ยอมรับ
เราไม่ยอมรับ
เพราะว่า
แล้วเราคิดว่าคนอื่นจะยอมรับไหมอ่ะ
เราแถไง
อ๋อเราแถ
เราแบบบางทีเรามีเหตุผลมันคือมันมีเหตุผล
อ่า
อืม
บางทีก็
คุณอาจจะไม่เข้าใจเรา
หลายอย่างแต่อันนี้มองอันนี้ไอ้ข้อเนี้ยเขาบอกถึงผู้นำ
อ่า อ่า
ว่าเราเป็นนำคนเนี่ยเราต้อง
อ๋อผู้นำ ผู้ปกครอง
ใครที่มันไม่ดีเนี่ย
ต้องรู้จักแยกแยะ
ไม่ใช่ว่า ไม่ติเขาเลยไม่เตือนเขาเลย
ไม่ได้
อืม
เพราะคุณเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าเขา
อืม
คือ เพื่อน ผู้ร่วมงานด้วยกันมันเตือนกันไม่ได้หรอกเพราะเขามองว่า
มันยาก ระดับเดียวกันระดับเดียวกันอ่า
ก็เท่ากันอะเวลเท่ากัน คุณเป็นใครมาจากไหนมาเตือนฉัน
อืม
ใช่
พ่อแม่ฉันยังเตือนไม่ได้เลย
อืม
คุณแตงพูดถึงเรื่องนี้อ่ะ ไอ้โทรศัพท์มันได้ยินมันไปหาหนังเรื่องหนึ่งมาฉายให้ดูมัน up pop up ขึ้นมาเลย
ชื่อเรื่องว่า
ทางสู่ฝันสู่ไกลอะไรไม่รู้พระเอกอ่ะคือหมาคือสุนัข
อ่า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  เออเออเออ
ที่ เขาเรียกว่าลากเลื่อนบนหิมะ
อ่า
แต่ตอนแรกตัวเองอ่ะไม่ได้เป็นผู้นำเขามีสุนัขผู้นำอยู่แล้วคนเนี่ยที่จะต้องเดินทางผ่านลากเลื่อน
อืม
ผ่านหิมะไปเพื่อที่จะไปส่งไปรษณีย์ปลายทางหรือเพื่อไปทำงานนั่นแหละ
ครับ
เขาก็เลือกสุนัขตัวนั้นซึ่งตัวสุนัขตัวนั้นในเนี้ยพยายามจะเน้นให้เห็นถึงความขี้โกง
อืม
ปรากฏว่าพอไปถึงจุดจุดหนึ่งฮะมัน ต้องเผชิญกับ หิมะ
อ่า
แล้วก็มันมีหิมะถล่มไอ้นี่ก็คือหนี ปรากฏว่าก็ต้องหาผู้นำใหม่เพื่อชีวิตก็เลยลองดึงเจ้าตัวเนี้ยที่เป็นสุนัขดีขึ้นมาแล้วเขาก็นำพาไปให้พ้นพายุหิมะที่มันกำลังถล่มลงมา
อืม
ได้ก็คือซาบซึ้งมากคือเรื่องเนี้ยคนที่เป็นคนที่เขาเลือกเนี่ยเขายังบอกเลยว่า เขาเกือบเลือกผิดซึ่งเขาเลือกผิดมาแล้วแหละแต่มันก็ยังดีที่เขามาได้เลือกถูกตอนระหว่างทางไม่งั้นตายกันหมดเพราะว่ามันถล่มลงมาอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายก็ถึงจุดหมายเรื่องนี้มันคือสอนให้รู้ว่าจริงๆเราต้องมีวิสัยทัศน์ในการเลือกผู้นำ
อืม
เพื่อที่จะนำพาลาวา แห่งคุณงามความ
นาวา
ลาวา นาวาน้ำโอเคตามนั้นนะคะ
อ่า ไอ้นาวานี่คือเรือปะเอ้ยไม่ใช่ดิ
ใช่แปลว่าเรือ
แต่ลาวานี่คือปะทุ
ใช่
โอเค
ปะทะกัน
โอเค
ไปถึงจุดหมายได้ค่ะ
โอเคโอ้สวยมาก
ก็พบกับเราสามคนสามประสานได้ใหม่วันพรุ่งนี้ในรายการ
จบดีมากเลย ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ